สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เงินพิเศษเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง สองล้านคน โอนเข้าบัตรประชาชน เงินเข้าบัตรประชาชนกลุ่มเปราะบาง คนละ สองร้อย บาท เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าคนละครึ่ง หรือร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้กลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงิน สองร้อย บาท โอนเข้าบัตรประชาชนมีอยู่ประมาณ สองจุดสองสาม ล้านคนทั่วประเทศ คือผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาโครงการเราชนะเมื่อ สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินโอนเข้าบัตรประชาชน ณ ตอนนั้น ซึ่งหลังหมดโครงการรัฐบาลก็ได้โอนเงินให้ต่อเนื่อง เดือนตุลาคมนี้ได้รับเงิน สองร้อย บาท ผู้ถือบัตรสามารถนำบัตรประชาชนไปเช็คสิทธิ์ได้เลย เงินก้อนนี้สืบเนื่องมาจากทางมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการ และโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มเปราะบางจำนวน สองร้อย บาทต่อคนในระยะเวลา สอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สี่ร้อย บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ ความคืบหน้าล่าสุด รอรับเลย ค่าตอบแทน อสม อสส คนละ สองพัน บาท อนุทินชง ครม.พรุ่งนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่า นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกห้า งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น จำนวน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อเป็นค่าตอบแทนให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือ อสม จำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวม หนึ่งล้านห้าหมื่นสามร้อยหก คน ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สี่ เดือน ในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็นเงิน สองพัน บาทต่อคน ทั้งนี้เงินดังกล่าวเป็นค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และเสี่ยงภัย และสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของอสม และอสส ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด ในชุมชนในช่วงเวลาที่โควิดยังคงเป็นโรคติดต่ออันตราย รัฐบาลได้อนุมัติงบเพื่อจ่ายค่าตอบแทนแก่อสม อสส ตามนโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้ไว้ว่าจะดูแล อสม อสส ไปจนกว่าโควิดจะหมดไป เนื่องจากช่วงโควิดแพร่ระบาด อาสาสมัครมีภารกิจมากขึ้น ซึ่งจะต้องไม่เป็นภาระที่อาสาสมัครต้องจ่ายเอง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน รถส่งยา ค่าวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ค่าเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วย และเก็บข้อมูลสุขภาพประชาชน หากครม.อนุมัติงบในครั้งนี้ จะเป็นการสนับสนุน อสม และ อสส รวมแล้ว เป็นเวลา สามสิบ เดือน หรือ สอง ปีครึ่ง ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวไตรสุรียังกล่าวอีกว่า ตลอดระยะเวลาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย อสม และ อสส นับเป็นกลไกสำคัญที่สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ จนไทยสามารถต่อสู้กับโรคระบาดได้สำเร็จ และตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า เป็นต้นไป โควิดได้ลดระดับจากโรคติดต่ออันตราย เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ทั้งอสม และอสส ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการเตรียมความพร้อม ประเทศเข้าสู่ระยะ post pandemic อาทิ การปรับตัวเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ การดำเนินงานตามมาตรการของชุมชนเพื่อให้ชุมชนนั้นปลอดภัย ความคืบหน้าล่าสุด ไทยสร้างไทย ยื่นร่างพรบบำนาญ สวัสดิการผู้สูงอายุ ชงช่วย สามพัน บาท ที่รัฐสภาคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยนายโภคินพลกุล ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศ และนายต่อพงษ์ชัยสาร ประธานคณะกรรมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นำร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติ และสวัสดิการผู้สูงอายุ ยื่นกับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตามรัฐธรรมนูญ โดยคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่า พรรคไทยสร้างไทยเน้นการดูแลประชาชน พร้อมเชิญชวนประชาชนลงชื่อสนับสนุน ร่างกฎหมายฉบับนี้ร่วมกัน หลังจากที่ได้เดินสายคาราวานสร้างไทย และได้รับการตอบรับเรื่องนี้จากประชาชนเป็นอย่างดี ทั้งนี้เป้าหมายของร่างกฎหมายคือ เพื่อดูแลผู้สูงอายุในประเทศไทยส่วนใหญ่ มีฐานะยากจน ส่งผลให้สุขภาพไม่ดี ดังนั้น จะปล่อยให้ประเทศไทยมีแต่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยไม่ได้ จะเป็นภาระในการรักษาพยาบาลของทางภาครัฐ จึงต้องดูแลอย่างจริงจัง ในการเสริมสร้างสุขภาพ ซึ่งในร่างกฎหมายดังกล่าว จะกำหนดให้มีเงินบำนาญให้กับผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท และจะมีการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพที่ดี สามารถทำงานและมีรายได้ลดภาระของลูกหลานในการดูแลผู้สูงวัยได้ นอกจากนี้จะเกิดประโยชน์กับทางภาคเศรษฐกิจอย่างมหาศาล เพราะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ลดความเหลื่อมล้ำได้ เพราะเงินบำนาญเดือนละ สามพัน บาทที่ผู้สูงวัยนำไปใช้จ่ายนั้น จะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้ นายโภคินกล่าวอีกว่า ขณะนี้มีกฎหมายผู้สูงอายุและผู้สูงอายุได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตามช่วงวัย แต่ไม่มากถึงเส้นแบ่งความยากจนที่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทถึง สองพันแปดร้อย บาท ดังนั้น ร่างกฎหมายฉบับนี้จึงกำหนดให้ผู้สูงอายุได้รับบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือน โดยไม่ตั้งกองทุนขึ้นมาใหม่ แต่เป็นกองทุนผู้สูงอายุเดิม ยืนยันว่าไม่ใช่กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง แต่พรรคไทยสร้างไทยไม่มีสสในพรรค จึงต้องยื่นประธานสภา พร้อมเชิญชวนประชาชนลงชื่อ หนึ่งหมื่น คน เพื่อผลักดันร่างกฎหมายดังกล่าวให้เข้าสภา ความคืบหน้าล่าสุด รสนาท้าพิสูจน์บำนาญประชาชน สามพัน บาท ยันทำได้ ถ้าหยุดโกง นางสาวรสนา โตสิตระกุล ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ท้าพิสูจน์บำนาญ สามพัน บาท ทำได้จริงหรือ เฉลย เมื่อคุณหยุดโกง บำนาญ สามพัน บาท ทำได้แน่ ที่กรุงเทพมหานครชี้ผู้สูงอายุ ต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ห้า เมษายนที่ผ่านมา นางสาวรสนา โตสิตระกูล โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ท้าพิสูจน์บำนาญประชาชน สามพัน บาท ทำได้จริงหรือ ยืนยันเมื่อหยุดโกงบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือนทำได้แน่ที่กรุงเทพ ผู้สูงอายุในกรุงเทพนั้นมีอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน เมื่อตัดผู้สูงอายุที่เป็นข้าราชการและที่มีรายได้ จะมีผู้สูงอายุที่ไม่มีหลักประกันใดๆอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น คน การเติมเงินในเบี้ยผู้สูงอายุจาก หกร้อย เป็น สามพัน บาทต่อเดือน จะใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปี เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปี มาจากรายได้ สาม ทาง หนึ่ง งบประมาณของกรุงเทพ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แยกเป็นงบบุคลากรออกจะเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท ที่จะนำมาหักลดการรั่วไหลจากการคอร์รัปชัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เก้าพันแปดร้อย ล้านบาท สอง ทำรายได้จากขยะที่เป็นทรัพย์สินของกรุงเทพ แทนการใช้งบประมาณจำกัด ประมาณรายได้อีก เจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปี สาม นำรายได้จากบริษัทกรุงเทพธนาคมอีก สี่จุดสาม พันล้านบาท ซึ่งเป็นรายได้ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สิน สองแสนล้านบาท รายได้สามแหล่ง รวมเป็นเงิน หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้าน เพียงพอที่จะจัดสรรงบประมาณ เติมเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เป็นบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือนได้